ว้าว มองที่ใดก็มองไม่รู้ต้องทำไม มันไม่เข้าใจได้สักที หลายคนที่เป็นตาไปกระทบคนดี ผู้ชายที่อายคงสงสัยอยากรู้ใจจริงเออว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมให้จีบเลยยอมให้จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน ว้าว Oh yeah ถ้าเธออยากตรงนี้ฉันจะเข้าไปเองไม่พูดไม่แต่ไม่รอ ช่วยดูก่อนได้ไหมถ้าเธอมั่นใจพอ ว่าอยากจะบอกใจให้ชัด อยากรู้ ใจจริงเออว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมให้จีบเลยยอมให้จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน อย่าให้ตีลังกาเลยนะครับกลัวพิการครับวันนี้ เอ้ารอบสุดท้ายไปพร้อมกันนะครับ อยากรู้ใจจริงเออว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมให้จีบเลยยอมให้จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอท ก่อนนะ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ว่าเธอทำก่อน นะช่วยหน่อยเถอะนะช่วยหน่อยเถอะนะขอใจเธอก่อน ว้าว Yeah! เย้ เอาขอเสียงคนชอบริทแต่ไม่กล้าจีบไปแล้ว เป็นไงบ้างครับ Sport Day วันนี้สนุกไหมครับ เนาะมีทั้งสีชมพูกับสีม่วงนะครับ ทีมสีม่วงไม่เป็นไรนะครับถึงแม้ว่าริทจะรักสีชมพูแต่ริทก็แอบเป็นชู้กับสีม่วงนะครับ โอ้พวงมาลัยเงิน อย่างนี้ต้องก้มรับซะแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ทำไมครับชอบให้ริทเป็นชู้กับสีม่วงไหมครับ ที่เป็นชู้หมายความว่าเราก็ แฟนคลับเราก็อยู่สีชมพูเนาะแต่เราก็รักแฟนคลับของทุกๆคนนะครับนะ เออเป็นไงไหมครับไม่เหนื่อยใช่ไหมวันนี้ ไม่เหนื่อยใช่ไหมครับแต่ริทเหนื่อยมากเลยวันนี้ โอ้เกมไหนเล่นก็เล่นจริงจังนะครับเกมไหนไม่เล่นก็ วิ่งรอบสนามกับเขา ก็ไม่รู้ตัวว่าจะขยับตลอดเวลาทำไมอย่างเล่นฟุตบอลนะครับตอนแรกว่าจะรางวัล Man of the Match นะครับ เสียดายเกรงใจเขาบอกว่าให้เล่นขำๆพอก็เลยออมมือนะครับ เอานะ ถึงเล่นบอลไม่เป็นก็เล่นปูจ้ำจี้อะไรเป็นนะครับ ถ้าใครอยากเล่นก็ มาหาลิฟได้นะครับ แม่ เรื่องอย่างนี้ชอบอ่ะพบกับริทไปแล้วนะครับกับเพลงสนุกสนานชอบก็จีบคนต่อไปเนี่ย เรียกว่าอยู่ทีมสีชมพูเหมือนกันกับริทครับ เขาเป็นคนสุพรรณ เข้า เข้าคนนี้จะมากับ อัลบั้มใหม่ของเขา
ขอเชิญพบกับหนุ่มหน้ามนต์คนสุพรรณกันเดอะสตาร์ครับ
จะอยากรักกันทำไมไม่บอก ว่าอยากฉันมาไม่อยากฉันไป ออกไปไหนก็ไม่รู้ทำไงนะทำไมไม่พูดกันตรงๆล่ะ เธอแอบคิดไปทำไมไม่บอก มันหลอกให้คนใกล้ๆต้องงง กล้าหน่อยสิถ้ามั่นใจว่าเธอจะมั่นคงเผยความจริงมาเถอะนะ เรากันเองอยู่แล้วโทษแค่นี้ไม่เห็นต้องปิด คนเราจะรักไม่ใช่เรื่องผิด บอกมาเธอเธอคิดยังไง คบกันมานานแล้ว อย่าเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นคนรู้ใจ แค่กระซิบเบาๆได้ไหมจะมอบใจให้เธอทันที ไกลกันได้อีกนิดนะชิดกันได้อีกหน่อยนะ ขอเสียงคนกันเองหน่อยแล้ว อยากชิดกันทำไมไม่บอก ไงออกพูดมาจะได้หรือเปล่า อยากกระแสให้กระแสไม่ต้องห่วงกระเซ้าเพราะเป็นเธอนั่นเอง จะอยากหอมแค่เพียงเธอต้องบอก จะยิงแก้มซ้ายให้เธอหอมเลย เลิกทำเฉยใช่แบบนั้นให้คุณคือมันเคยชัดเจนเลยดีกว่านะ เรากันเองอยู่แล้วโทษแค่นี้ไม่เห็นต้องปิด คนเราจะรักไม่ใช่เรื่องผิด บอกมาเธอเธอคิดยังไง คบกันมานานแล้ว อยากเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นคนรู้ใจ แค่กระซิบเบาๆได้ไหมจะมอบใจให้เธอทันที
เสียงจียอนหน่อยครับ
รักกันไงนะคุณช่วยบอก ยังยงยังรักฉันที่ใจ หากฉันยังได้ คุณเป็นฉันไหม และคุณ และคุณ ที่บอก เราไม่ใช่ใจ หากฉันยืนรับไป คุณไปแบบว่า หน้าตา
เรากันเองอยู่แล้ว คนเราจะรักไม่ใช่เรื่องผิดใหญ่ บอกมาเถอะเธอคิดยังไง คบกันมานานแล้ว อยากเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นคนรู้ใจ แค่กระซิบเบาๆเบาได้ไหม จะมอบใจให้เธอทันที จะมอบใจให้เธอทันที เป็นดาว จียอนครับผมโอ้โห ครับ พอแล้วครับ พอแล้ว นะครับขอบคุณมากๆครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับได้ แขกรับเชิญเป็นพี่แก้มคนพิเศษ ก็ ขอบคุณครับ ข้างหลังครับข้างหลังมีหรือเปล่าครับ ครับผมก็ เพลงที่จบไปก็เป็นเพลงกันเองนะครับผมอยู่ในอัลบั้มใหม่เหมือนกันชื่อว่าอัลบั้มกันเองวางแผงแล้วนะครับอย่าลืมไปซื้อกันนะครับ สองสามแผ่นเก้าแผ่นก็ซื้อกันได้นะฮะ ซื้อไปแจกพวกเพื่อนๆไงนะฮะผมก็วันนี้ก็สนุกไหมครับ กันก็สนุกเหมือนกันครับแล้วก็ วันนี้หกล้มหัวทิ่มหัวปั๊มนะฮะ <laughs> นะครับก็ดีใจมากวันนี้ได้มาร่วมสนุกกันในวันนี้นะครับ อ่ะ พอละพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ศิลปินคนต่อไปครับ คนนี้เนี่ย เป็นศิลปินรุ่นพี่เหมือนกัน อ่าคนนี้ต้องบอกว่าเป็นไอดอลเลยนะฮะทั้งหล่อ ทั้งเท่ เสียงก็ดีด้วยครับไปพบดีกว่าครับพี่รุจเดอะสตาร์